สวัสดีค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกัน ทั้งสุขทั้งทุกข์ เศร้า เหงา ปะปนกันไป บางครั้งท้อแท้หมดกำลังใจ ในคืนที่มืด ในห้องที่เดียวดาย อาจจะมีใครสักคนที่นอนร้องไห้ กับเรื่องที่ผิดหวัง บางคนคิดถึงสิ่งที่ขาดหายไป และบางคนอาจหาทางออกกับปัญหาไม่ได้ ค่อยๆเปิดใจรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และให้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จะเศร้าที่จะเสียน้ำตา พรุ่งนี้จงลุกขึ้นมา ยิ้มสู้กับเรื่องราวต่างๆ ที่เราเผชิญ มั่นใจในตัวเองอีกครั้งศรัทธาในความดีที่ตัวเองมี ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกปลุกพลังใจนักสู้ที่มีอยู่ในตัวเรา ด้วยใจที่เข้มแข็ง และเราจะก้าวไปพร้อมกันค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ สติกเกอร์ไลน์ของ Pirio วางจำหน่ายแล้วนะคะ และกาแฟออร์แกโนแบรนด์จากแคนาดา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ